เบลเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝัน สิบ กว่าปีที่แล้ว ตอนเบลคลอดลูก เบลมีความฝันว่าเบลอยากเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้ดี แต่การที่จะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้ดี เราต้องเลี้ยงด้วยตัวเอง เราต้องมีเวลา มีเงิน และตัวเบลเองต้องมีสุขภาพที่ดี เพราะเบลเองไม่ได้แข็งแรงมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เบลเป็นโรคเลือด เพราะฉะนั้นเป็นความฝันที่เพ้อเจ้อมากๆ แล้วเบลก็ได้รู้จักกิฟฟารีน เบลไม่รู้ว่าทุกคนไปเจอกิฟฟารีนหรือขายตรงในรูปแบบไหน เพราะว่าเบลไม่เคยทำขายตรงมาก่อนเลย เบลทำกิฟฟารีนยี่ห้อเดียว แล้วก็สิบกว่าปี ก็อยู่กับกิฟฟารีนมาตลอด เบลเห็นหัวใจ เห็นข้อดีของกิฟฟารีน เบลไม่เคยเห็นข้อเสียเลย แล้วก็ไม่เคย พาลูกค้าหรือทีมงานไปเสียหายเลย เบลสามารถสอนออนไลน์ได้ สอนเปิดใจได้ พูดคุยได้ เบลอยากหยิบยื่นโอกาสเนี้ยให้เพื่อนๆบ้าง ให้คนที่อยากมีเวลา มีเงิน แล้วก็มีสุขภาพที่ดีเหมือนเบลบ้าง อยากให้ทุกๆคนมีชีวิตที่มีความสุข มีเวลาและมีเงิน support ลูก เบลดีใจมากที่เบลมีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ มีเงินผ่อนบ้านให้ลูกอยู่ มีเงินซื้อรถให้ตัวเองขับ เบลไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะเปิดใจ หรือทำยังไงที่จะช่วยคนอื่นได้ที่เขาเดือดร้อน สิ่งเดียวที่เบลทำได้คือสอน แนะนำวิธีการทำงานต่างๆให้นะคะ ทุกคนไม่ได้มาเสียเงินให้เบล แค่สมัครสมาชิกที่เข้ามาในทีมเบล สิทธิต่างๆเนี่ยบริษัทจัดการให้เบลอยู่แล้ว เบลมีหน้าที่หยิบยื่นสิ่งที่ดีที่สุดให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนสมาชิกกิฟฟารีนที่อยู่กับทีมเบลอยู่กับเบลนั่นเอง ก็คือมีรหัสเบลเป็นผู้แนะนำ